จ้าสวัสดีค่ะ
ขึ้นลง ครับนั่ง
อ่ะครับ
ทุกๆคนค่ะ
นั่งนั่ง ครับ
เอาเอาเก้าอี้มา พ่อพ่อยกเออค่ะ
เป็นยังไงเนาะ วันที่ผ่านมาคือ ซื้อเสียงกลับมาแล้วเนาะ
จ้า
จ้า
เริ่มมาแล้ว
เสียงพอปูกลับมา
คือเสียงกลับมาอีกรอบ
พอปูกลับขึ้นมาแล้วพอปู
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่ล่างไม่นั่นก็ย่ำอยู่เนาะ
ค่ะ
มันนั่นย่ำเลยเป็นย่ำ
เมื่อนั้นพ่อปูค่ะ
พอปูพอปูย่ำ
พ่อปูย่ำค่ะ
พอปูย่ำพอปูย่ำ
เพราะว่าพ่อปูเพิ่นก็อยากอัน อยากแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นอยากแล้วศาลของเพิ่นเพราะว่าแม่ล่าง ก็ได้มาเฮ็ดศาลใหม่อยู่สถานที่หม่องนี้ ที่หม่องนี้ก็เป็นของของน้องแต้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็บ้านของน้องแต้วแล้วก็เลยอยากอัญเชิญพ่อปู่มาอยู่นำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ซึ่งพ่อปู่เพิ่นก็อยากมาอยู่นำนั่นล่ะ เพราะว่าทางนี้มันเงียบ
อืม
เฮ็ดหยังก็สะดวกสบาย
มันเงียบก็ เงียบก็ทางนั้นไหมค่ะ
ครับ
ทางนั้นมันรถ แล้วก็ควันขี้ดินง่ายหลาย
อยู่นี่อยู่ข้างนอกเนาะ
ค่ะ
อยู่ทุ่งนาอยู่กลางทุ่งนาเลย
ขนาดตั้งแต่มาเพิ่งมา อ่าปักเสาเฮ็ดขึ้นใหม่ๆพ่อปู่ก็ยังมา ไม่โยนให้แล้ว
ครับ
ค่ะ แม่ล่างก็มั่นใจว่าจังใดพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเพิ่นคือคงสิแบบ ให้ให้จนเสร็จเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้จนเสร็จอ่า เทิงหม่องสถานที่ของเพิ่น
ครับครับ
แต่เมื่อคืนพ่อปู่กับมาอยู่เด้อค่ะเด้อ
อืมเปิดมา
มาโยนให้อยู่ค่ะมาว่างให้แล้วแต่ว่าแม่ล่างว่าท่านได้บอก
มันยังให้แล้วบ่ โอ้ย
เพิ่นว่าทะเลาะโค้งสุดท้าย
บ่
คือเก่าค่ะ เพิ่นเพิ่นมาให้แล้ว
มื้อนี้ มื้อนี้มาเราจะได้ตัวใดเนาะว่าสินะได้จะได้ของน้องแต้วกันบ่
อ่า อันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องแต้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
น้องแต้วกะกับฝันดีอยู่
สิมาหาอาจารย์แต้ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะแม่ล่าง
อาจารย์แต้ว
อาจารย์แต้ว
ไปทำธุระกันเลยค่ะเด้อ
อาจารย์แต้ว
ครับแต้ว
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาช่วงเลือดตอนนี้
ครับ ครับ
อ่า ก็คงสิมากันทุกคนอยู่เนาะ
ครับ
สิบสามสิบสองสิบสามสิบเจ็ด
โอ้สิบสี่เด้เนาะสิบ
ที่สอง
สิบสี่เลยบ่ได้มาหอมเลย้
สี่เนี่ย โอ ยเสียดายเลย เอฟ ซี นี่
สิบสี่เนี่ยอดอดกันไปเลยเนาะ
อ๋อ ตั้งหลักไว้อย่างดีคนแล้วผู้ลงผู้ลงคนเขาตั้งหลักไว้อย่างดีคนแล้วผู้ลงคนเนี่ยพ้นแห่งมารุ่นเลขคนตัว
ผู้ละคนว่ายังก็โอ้ยอันยังก็ซี่หนึ่งผ่ไปออกอยู่ข้างหน้าเนาะ
อืม อืม
ซี่หนึ่งเจ็ดอดเลยอดได้มาหอมเลยวัน
แม่น
อดได้ค่าน้ำมันไปให้เลย
แต่มันแต่มันเจ็ดหนึ่งสี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ แก้มบากแท้ละเจ๊แต้วอ่ะ
ยังว่าอยู่ว่าโอ้ยขันออกหนึ่งซี่นี่คงสิเด็กคัดเกียมไว้บักย่างคักพุ่นแล้ว
เอ้ยคักแท้เนาะ
ก็คงสิมานกันทุกคนอยู่ดอกก็ก็ดีใจน้ำ เอฟ ซี เนาะดีใจน้ำที่ว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นมาเปิดดวง เปิดดวงกับแต้วปุ๊บหมู่เพิ่นก็
อืม
สมหวัง
ถือเลข
ครับ
ถือเลขกันหลายก็
ครับ
สมหวัง
สมหวังกันหลายหลายคน บัดที่นี่ก็บางคนก็โทรมาถามมาน้องแต้วฝันไป
ครับ
จ้าฝันเราไปฝันตองหวดไป ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี เอ้ยอย่าเพิ่มโทรมาเด้อตอนนี้
อืม
เอฟ ซี หลายหลาย
ครับ
จ้าโทรมาหลายหลาย
ก็บอกเพิ่นแน่
อ่า
อืมครับ น้องแต้วฝันตองวดฝันมาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ
ไม่อยากละท่าพูดกันเลย
น้องแต้วฝันมาจากไหนเนาะ ความฝัน
อ่าก็สิ ความฝันเนาะฝันบางบางก่อนมือวันพระ อ่ากับ ฝันว่าเจ้าของนี่ ได้ไปกราบไหว้หลวงปู่คูณ ได้ข้านไปกราบไหว้เพิ่น
อืม ครับ
ค่ะบางสองมือบางหันหลักบางมือว่านมือก้อนนี่แหละ
ฝันตองหมดเลยเนาะ
จ้าฝันตรงวดฝันว่าเจ้าของนี่ได้ไปกราบไหว้หลวงปู่คูณบัดที่นี้ ก็เลยได้ข้านไปหาเพิ่น ข้านไปที่แรกนั่นมองเพิ่นอยู่เป็นคล้ายๆคือจัง เอ่อเอียงก็เพิ่นต้นโพแหม เป็นคือจังโกดแบบโกดต้นโพแหมเป็นเป็นแบบโกดใหญ่ๆจังซี่แหมคือจังเพิ่นไปนั่งอยู่ในหันแหม
อืม
มาที่นี่ก็สิเป็นหม่องคล้ายๆคือจังเป็นของพระ อ่าเอียงก็เพิ่นเอียงก็ของพระแหมที่กลมๆแหมที่เขาเพิ่นไปเอียงก็เวลาไปกรรมฐานไปเอียงซี่แหม
กดบ่
กด
ที่เป็นกลมๆเอียงอยู่เทิงหัวเพิ่นนั่นแหมเป็นเอียงเป็น
อ๋อแล้ว
เจดีบ่
โอ
กดมั้งหรือ้ว่าหรือว่าไอ้
กดกด
แล้วก็มีเอียงย่อยลงมาจังซี่แหม
ธรรมจักร ก็กดนั่นแหล้วมั้ง
ก็กด
บ่บ่แต่ก็บ่ฮู้คือกัน บ่
ก็คล้ายร่มนั่นบ่
แม่นคล้ายๆคือลมน่ะ
คือกดเอิ้นกด
กดนะกด
เออ แต่เจ้าของบ่ฮู้ว่าอีหยัง
ปรากฏ
จ้ามาที่นี่ก็เห็นเพิ่นนั่งอยู่ในหัน เพิ่นเพิ่นนั่งอยู่หันแล้วแล้วแต้วก็เลยคลานเข้าไปหาเพิ่นไปนั่งไหว้เพิ่น มาที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า เลขน่ะพ่อก็ให้ไปแล้วเด้อเพิ่นวาจั่งซี้เนาะ
อืม
พ่อให้ไปแล้วเก้าสองเพิ่นวาจั่งซี้แม่นบ่ เหลือสองเก้าเด้อ เพิ่นวาจั่งซี้ล่ะ เหลือสองเก้าเด้ออันมันบ่ทันได้ออกเพิ่นวาจั่งซี้ มาที่นี่แต้วก็เลยย่างไป เพิ่นย่างไปแล้วแล้วก็เลยจังไปเห็นคนหลายหลายแต้วก็เลยว่า เอาอัน หมู่เจ้าพากันซื้อเลขนำข่อยบ่ว่าซั่นเลขนี่แม่หลวงปู่หลวงปู่คูณเพิ่นมาให้ข่อยนี่สองเก้าว่าซั่น มาที่นี่ก็พากัน คล้ายๆคือในความฝันคือยังพากันถืกเบิดเลยเด้
อืม
ถืกยกซุ่มเลยในความฝันน่ะ มาที่นี่ คือยังคือยังเลขมันสิออกแหมคือยังมันสิออกตัวนี้ล่ะในความฝันน่ะ มาที่นี่แต้วก็เลยว่า เอ้า อันเฮ็ดจังไดยังสิได้ซื้อเลขตัวนี้เนาะสองเก้านี่แบบว่ามาเบิ่งโทรศัพท์เจ้าของมันมันหังบ่แม่นรุ่นรุ่นแบบสัมผัสอิหยังสินะ
เออ
มันหังเป็นรุ่นสมัยเก่าบัดนี้น่ะมันเป็นรุ่นแบบปุ่มกด
ปุ่มกด
ปุ่มกด
แม่นก็เลยโอ้ยเรียนจังไดก็บ่เห็นเฮ็ดได้ยังสิได้โทรหาเจ้ามือบัดแต่ว่าจังซี่เนาะ เฮ็ดได้สิโทรหาเจ้ามือได้เพราะว่า เป็นปุ่มกับปุ่มกดบัดที่นี่เฮ็ดได้สิส่งเลขให้เจ้ามือได้ มาที่นี่มันมีผู้หนึงย่างมา ก็เลยว่ามาสิส่งให้พะนะ ซื้ออันเลขตัวใดว่าซั่นก็เลยว่าซื้อสองเก้าเด้อได้วาจั่งซี้ บัดที่นี่ แต้วก็เลยได้ซื้อ บัดที่นี่อัน หลวงปู่คูณก็ย่างนำก้นแต้วไปอีกได้บาน
อืม
เพิ่นไปย้ำอีกแหม แต่เป็นแต้วให้เป็นแค่แนวทางเด้อแต่บ่ฮู้ว่าสิออกหรือบ่ออกเนาะแต่ฝันเห็นเกี่ยวกับเพิ่น
ครับ สองเก้ามันบ่
บัด แม่นบัดที่นี่เพิ่นก็เลยย่างย่างย่างไปหาแต้วอีกเพิ่นก็เลยว่าซื้อเอาเด้อลูกซื้อให้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้แหมเพิ่นย่างไปย่ำบัดที่นี่เพิ่นย่างไปแล้วแล้วเพิ่นก็เลยให้แต้วเพิ่นก็เลยมาลูกมาย่างนำก้นพ่อเพิ่นว่าจั่งซี้แหมแต้วก็ย่างนำก้นเพิ่น ย่างไปแล้วแล้วคือจัง เกิดมาแต้วบ่ค่อยฮู้ดอกว่าหลวงปู่คูณเพิ่นมีรถหรือบ่มีเด้อ
อืม
เป็นคันสีเขียวๆจ้า
รถเพิ่นนั่นนะ
แต่ก็ให้ เอฟ ซี ไปส่องหาเอาเด้อแต่แต้วบ่ฮู้อีหลีว่าเพิ่นมีหรือบ่มี
จังซั่นก็ฝาก เอฟ ซี ผู้อยู่ทางไกลเนาะอยู่ใกล้ๆเข้าไปเบิ่ง
แม่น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 
ว่ารถเพิ่นเคยใส่
เพิ่นเคยใส่เคยใส่ประจำรถเพิ่นอีหยัง
ประจำอืม รถสีเขียวทะเบียนหยังบ่
แม่นทะเบียนหยังจังซี่นะ
อืม
แต่แต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นย่างขึ้นรถไปแล้วเพิ่นก็ยิ้มใส่เพิ่นยิ้มใส่แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าพ่อไปแล้วเด้อลูกเพิ่นก็ว่าส่ำนี้ล่ะ
อืม
แค่นี้เนาะ
แม่นค่ะนี่ล่ะความฝันคือว่าฝันต่องวด
เพิ่นบอกแค่สองตัวแค่นี้บ่
แม่น
สองเก้า
โอเคสองเก้า
แม่นบอกแค่สองเก้า
สองเก้า
แต่แต่บ่ฮู้ดอกว่า
คือแม่นสองเก้าสองหรือบ่ ปู่หลวงหลวงปู่ไหม หรือจังได
แปดเก้าสองเอ้ยแปดสองเก้าก็งามเด้
แปดสองเก้าแต่
แปดสองเก้า
เพราะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นพระเนาะ
หรือว่าแปดสอง เพิ่นเป็นพระพระในนามแปด แปดอยู่แล้วเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นแปดสองเก้า
แปดสองเก้าถ้าเป็นสามสามตัวเนาะ
ก็งาม แม่นค่ะ นั่นล่ะ
แต่เพิ่น เพิ่นมาเข้าฝันมาบอกแต้วนี่ก็คือสองเก้า
แม่นแม่นเพราะว่าเพิ่นว่าเก้าสองพ่อก็ให้ไปแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
สองเก้า
แต่เกิดมายังบ่เคยฝันเห็นหลวงปู่คูณจักเที่ยครั้งแรกในชีวิตฝันเห็นเพิ่น
ฝันดี
เคยไปวะเคยไปเห็นเคยไปกราบเพิ่นเที่ยบ่
บ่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 
บ่เคยรู้จักเลย
บ่บ่จ้ะเคยเบิ่งแต่ในโทรศัพท์เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์ซื่อๆ
เคยเคยฮู้แต่ชื่อเพิ่น
แม่นจ้ะเคยฮู้เคยแต่แต่หน้ารถแต้วก็มีเพิ่นได้หั่น
อืม
มีอันรูปเพิ่นมีอันนั้นแหมเขาเอิ้น
รูปรูปเหมือนบ่
เป็นอันนั้นแหมเป็นเหรียญเพิ่นน่ะ
รูปเหรียญ
แม่นเหรียญอยู่หน้ารถแต้วน่ะมีเป็นเหรียญเพิ่นรูปรูปเพิ่นนั่งอยู่หั่น เหรียญหลวงปู่คูณน่ะแต้วมีอยู่หั่นล่ะ
ฝากบอกลูกศิษย์เพิ่นใจมัน
อันนี้ก็น้องแต้วเนาะอันนี้น้องแต้วก็คือเป็นความฝันเนาะ
โอ้ยเว้าเพิ่น แม่นค่ะ
ครับความฝัน
ความฝัน
ว่าหลวงพ่อคุณนี่มาบอกแล้วสองเก้า
ค่ะแม่น
สองเก้าเนาะ
ค่ะ
บอกสองสองตัวแค่นี้บ่
ก็ได้สองตัวเค็งๆส่ำนี้ล่ะ
สองตัวเข่งๆสองเก้า
แม่นคันเอาสามตัวใส่ก็เอาแปดแปดสองเก้าก็ได้
ถ้าสามตัวนี่เป็นแปดสองเก้า
ก็ก็ตัดเลนเอาก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ผู้มักก็ได้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้แปดสอง แปดสองหรือว่าสองเก้าสองแปดอิหยังก็ได้ตัดเลนเอาในสามตัวนี่
ถ้าว่าถ้าคนที่ฟังฟังให้เข้าใจความฝันของแต้วเนาะ
จ้ะ
ว่าปู่บอกสองเก้าแล้ว
อืม
แล้วเพิ่นก็ย่างตามย่างตามมา
ย่างตามไป
มาตามมาอีก ว่าแม่นตัวใดอีกมาอีกเนาะสองเก้า
จ้ายังว่าว่าอยู่นี่ล่ะ
ว่าแม่นสองเก้าแปดเป็นสี่บหรือว่าแปดสองเก้าสี่เนาะ
เพิ่นก็ย่างนำก้นไปเด้ย่างนำก้นไปคือเก่า
อ่า
ย่างนำก้นไปเพิ่นก็ว่าซื้อเอาเด้อลูกเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แหม
อืม
แต่ไอ้ตัวสองเก้าที่ว่าแต้วข้านเขาไปหาเพิ่นที่แรกๆนั่น
อืม
ที่แต้วเขาข้านเขาไปกราบเพิ่นนั่น
อืม
เพิ่นก็ย้ำอยู่ตัวนี้ล่ะเป็นเป็นที่แต้วจำจำจำได้จำได้เลยล่ะเพิ่นว่าเก้าสองแม่น
จำได้แม่นนะเนาะ
เก้าสองพอให้ไปแล้วเด้อลูกเดี๋ยวสองเก้ามันว่าจั่งซี้
อืม
จำได้อย่างคักเลยเลขตัวนี้
สองเก้าเก้าสอง
เป็นรูปเพิ่นเป็นเป็นโตเพิ่นเลยล่ะ
อืม ทั้งที่ที่ไม่เคยเห็นเพิ่นเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
แม่นบ่แม่น แม่นแม่นบ่เคยเห็นบ่เคยได้ไปกราบบ่เคยได้ไปไหว้เพิ่นจักเที่ยแต่เจ้าของมันก็เคารพนับถือเพิ่นก็
อืม
พอดีเจ้าของไปพ้อเหรียญแหมเหรียญรูปหลวงปู่คูณ
อืม
ก็เลยเอาใส่หน้ารถไว้ ก็ก็ก็มาได้ฝันนี่ล่ะ
ฝันฝัน
แม่น
ถ้า มีโค้งสุดท้ายบอกของน้องแต้ว
น่าจะมี
อาจจะมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
เอ่อเลขออกวันที่เท่าไหร่ก็วัน
วัน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเดือนนี้
ที่หนึ่ง
ที่
มีเท่ายี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
วันนี้ยี่สิบแปดอีกว่ากี่มือนี่เด้
อืม
ว่ากี่มือเด้
เอาลองโค้งสุดท้าย
<laughs>
เราโค้งสุดท้ายอีก
ก่อนจะมาอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายก็ได้ดอก
ครับอันนี้ได้ไว้ก่อนนะเนาะ
ค่ะ
จ้ะมื้อนี้ให้เป็นแนวทางไปก่อน
จ้ะ ให้
เก้าสองเก้าเก้าสองก็สองเก้า
ให้เอฟซี สองเก้า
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 จ้ะ
สองเก้า
สองเก้าตัวเดียว
ถ้าหลักร้อยก็เอาแปดใส่
แม่นเอาแปดใส่
เอาแปดใส่เนาะ
จ้ะแม่น
บ่บ่น่าบ่หลักร้อยก็หลักหน่วย
แม่นแต่ก็อย่าลืมพระ
อืมผ่าน
พระจังได๋ก็แปดแปดเก้าในน้ำแปดกับเก้าอยู่แล้วเนาะมันเป็นพระ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะแนวทางให้ไปก่อน
ให้ก่อน
ให้เอาไปเสี่ยงให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงมือก่อน
เสียงมังกรเนาะ
แม่
ครับผม
ในใจมื้อนี้แม่ล่างก็อยากอยู่ดอกแต่พ่อปู่เพิ่นยังไว้ก่อนว่าเอาไว้ก่อน
อย่างไว้ก่อนเนาะ เอาเดี๋ยวของไม่ล่างล้อมือโค้ง
จ้ะ
โค้งสุดท้าย
สุดท้ายอีกเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับผม
จ้ะของแต้วก็สิอยากฝาก เอฟ ซี ให้มาร่วมทำบุญนำกันเด้อคนที่ถือเลขนำแต้วเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ให้มาสร้างน้ำทำบุญนำกัน ก็สิได้มีบุญร่วมกันตอนนี้กำลังสร้างศาลพ่อปู่อุดมอยู่ ก็สิได้มีโชคมีลาภนำกันหรือสำหรับคนผู้ใดอยากมาเปิดดวงเสริมดวงเสริมบารมี ก็ทักมาหาแต้วได้
ครับงวดนี้หายไปแล้วครับน้องแต้ว
เอาไปเสี่ยงกัน
ครับ
อ่า
ก่อนเนาะค่ะ
ครับฟ้าวเอาไปหยิบจับกับสลากกินแบ่งไปนะครับในงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แปดสองเก้าแล้วก็สองเก้านะครับ ขอเนี่ยคนจึงไปเห็น
อ่ะ
อ่า
เบิ่งคักๆเด้อบัด
อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านใดที่จะร่วมทำบุญนะครับ กับน้องแต้วกับแม่ล่างนะครับ
พ่อปู่ดู
โทรมาตามนะครับโทรมา หมายเลขเบอร์โทรนี่นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม นะครับจะร่วมทำบุญนะครับโทรมาเบอร์นี้ได้นะครับเนาะ นะครับโทรมาถามหมายเลขบัญชีครับน้องแต้วได้นะครับร่วมทำบุญคนละห้าบาทสิบบาทก็เป็นบุญเป็นกุศลทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับเด้อแปด
มารวมทำบุญนี่จังได๋ก็ได้พากันลอยน้ำมาหากันแท้เด้อ
ครับ
ทางเขานี่ลำบากแฮง
ทางเขาร้อยน้ำแท้นะครับ
<laughs>
แปด สองเก้าสองเก้านี่คือเป็นความฝันของน้องแต้วฝันต่องวดฝันว่าหลวงพ่อคูณมาบอก
แม่นค่ะเพิ่นมาหลวงปู่คูณมาบอกว่าสองเก้าเก้าสองพอให้ไปแล้วเหลือสองเก้าเด้อลูกเพิ่นว่าซ้ำนี่ล่ะ
นะครับ ครับ จดไว้เลยนะครับจดจดแคบแคบจดไว้แคบไว้อย่าลืมเด้อพี่น้อง นะครับ
อย่าว่าหอดมือมันโอ้ยลืมซื้ออย่าว่า
เด้อพี่น้องนี่แปดสองเก้าแล้วก็สองเก้า
อืม อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้
นั่นก็เกิดขึ้นได้นะครับน้องแต้วนะครับ
มาเฮ็ดสะก่อนเด้อ เอฟ ซี มาเสริมดวงเสริมบุญบารมีสะก่อนมาสร้างน้ำทำบุญสะก่อน เฮ็ดให้เพิ่นเห็นมันบ่แน่ดอกของสิ่งที่เฮาบ่เห็น
ให้ก่อนนะครับให้ก่อนก่อนจะเป็นผู้รับนะครับพี่น้อง
ให้ก่อน แม่นแม่น
อืม
เพราะว่าเต้าต้องปูเบิดแล้วก็เพราะว่าต้องต่อออกไปอีก
ดู
เพราะว่าสิมีเอ่อศาลตายายอิหยังแบบหลายอย่างอยู่
แล้วก็ เทพื้น
หลายอย่างเนาะนะครับ
ค่ะเสียหลายอย่างแต่ที่แน่ๆแต้วก็อยากเฮ็ดศาลพระปู่อุดมให้เสร็จก่อน
เท
ค่ะแล้วก็ มันก็ยังขาดปูนขาดกระเบื้องนี่ล่ะ
เห็นทราย
หลายหลายอย่างอยู่
ซ้ายเนาะหลายๆอย่างเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
จ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ทางเขาเนาะค่ะ
ครับอ่ะหันมาเบิ่งทางเข่านะครับ หันมาเบิ่งกับที่น้ำท่วมตรงนี้เนาะ
เนี่ยฝนตกนี่มันสิน้ำท่วม
น้ำท่วมเพราะว่าตัวนี้เป็นแห่นา
นี่น้ำท่วมเบิดเลย
ตัวนี้เป็นแห่นาเนาะ
แม่นค่ะตัวนี้
น้องแต้วก็มาซีทื่อจริงนี่นะครับก็มามาถมตรงนี้
ค่ะ แม่น
ก็เป็นนวลตรงนี้เป็นเกาะอย่างนี้
ค่ะ
ครับน้ำฝนตกนะครับนาให้การเฮ็ดนานี่ก็
แต่พุ่มเจ้าที่อยู่นี่ดีพุ่มเจ้าที่อยู่นี่ดี
นะครับ น้ำก็ที่ท่วมตรงนี้นะครับเนาะ
จ้า
ปฏิขับมาบ่ได้
จ้า
เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่ที่นี่เฮ็ดสะพานมาบ่
เจ้าสะพานขามมา
โอ้เฮ็ดสะพานกลับมานะครับ
ในใจก็อยากพึ่งพาให้ เอฟ ซี ล่ะมาซอยกันคนละเล็กละน้อย
อืม เอาที่ที่ฮอตไซนี่
ได้ซ้ำนี่ไอ้ความ
ไอ้ซ้ำนี่บ่อันนี้อันนี้อันนี้เรียกนะ
ได้ซ้ำนี่ ฮะ
อันนี้ได้เป็น
ทั้งล่าง
อันนี้เป็นคนละเจ้าวะ
อันนี้คนละเจ้าในใจเจ้าก็อยากมีเงินสืบต่อดอกกับฝาก
อ๋อ
เอฟ ซี นะเด้อ
อ่ะเดี๋ยว เวลาไอ้ น้ำประเทศน้าที่ขับมาจากไหนที่นี่
เอายามเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็สิเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดปีนี้นะเพิ่นว่าปีนี้เพิ่นสิให้แต้วเพราะว่าแต้วมาเฮ็ดบ้านแล้วเนาะ
เอา แล้วหาประเทศแล้วเพิ่นจะหาขามมาบ่ที่นี่
ก็นี่ล่ะก็ยังว่ามันจะ จังไดล่ะมันก็เว้ายากอยู่เนาะเว้าตามหลักว่า
อืม แปดสองเก้าแล้วก็สองเก้านะครับ ขึ้นเต็มเต็มหนักๆน้องแต้วว่าแปดสองเก้าเข่งเข่ง
เค็งๆไปโหลด
ก็ให้ไอ้เป็นแนวทางแล้วก็ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
นะครับผมไปหาหยิบจากกสลากกินแบ่งไว้นะครับ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับผิดถือกายว่ากันเด้อครับพี่น้อง
จ้ามันก็มีเขามีหลุดเนาะ
ครับบ่มีไผที่มองเห็นมีไผที่ที่ฮู้ว่า
จ้า
อันเพิ่นหมุนตุลีตุลีอยู่กรุงเทพพุ่นนะครับ
ก็สิออกก็ตัวใดเฮาติ
จากเพิ่นได้หยิบมาถือตัวใดที่หยิบมาถือของเขาก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา
ค่ะแม่น
นะครับผู้หมุนอยู่พุ่นเนาะผู้บอกก็อยู่พี่
แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับ
คนละหม่องคนละบอน
ผู้หมุนอยู่บางกอกอืมผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่สตึกพี่เนาะอ่า
ผู้ใดคิดฮอดก็มาหาแต้วได้เด้ออยู่สตึกค่ะอยู่บุรีรัมย์